สวัสดีค่ะ พวกเราทีม After Sales Service จากเพชรเกษม 56 ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงในคอนเทนต์ 1. การสื่อสารที่ให้ชัดเจนและตรงกัน 2. การจัดลำดับความสำคัญ 3. การติดตามงานเป็นระบบ 4. การจัดข้อมูลให้เป็นระบบ 5. การแก้ปัญหาแบบยั่งยืน 6. การเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มงาน หลักการความสำคัญของการหลังขาย งานบริการหลังการขายของเรายึดตามหลักการสื่อสารที่ชัดเจน การจัดลำดับความสำคัญที่ถูกต้อง ระบบติดตามงานที่เป็นมาตรฐาน เอกสารที่เป็นระเบียบ การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ และการเตรียมความพร้อมก่อนปฏิบัติงาน หลักการเหล่านี้ช่วยให้งานทุกเคสมีความรวดเร็ว โปร่งใส และคุณภาพสม่ำเสมอ โครงสร้างการทำงาน 1. การสื่อสารให้ชัดเจนและตรงกัน เป้าหมาย ลดความเข้าใจผิด และให้ทุกฝ่ายมีข้อมูลเดียวกัน สรุปท้ายการคุยทุกครั้ง ผู้รับงานต้องยืนยัน ลดความสับสนและงานผิดพลาด 2. การจัดลำดับความสำคัญ เป้าหมาย ใช้เวลาทรัพยากรกับสิ่งที่สำคัญจริงๆก่อน แบ่งงานเป็น A B C เริ่มที่งานกระทบลูกค้าสูง ทบทวนลำดับทุกวัน
3. การติดตามงานแบบเป็นระบบ เป้าหมาย ไม่มีเรื่องค้างหลุดหาย ลูกค้าไม่ต้องทวง ทุกงานต้องมี ticket มีสถานะชัดเจน เลือกเรื่อง กำลังทำ เสร็จ มี SLA ทั้งตอบกลับและซ่อม 4. การจัดการข้อมูลให้เป็นระบบ เป้าหมาย หาข้อมูลย้อนหลังได้เร็ว รู้ประวัติการแก้ไขแต่ละหน่วย ใช้โครงสร้างโฟลเดอร์มาตรฐาน ตั้งชื่อไฟล์แบบเดียวกัน ผูกไฟล์กับ ticket ทุกงาน หาเอกสารได้ภายใน 1-2 นาที 5. การแก้ปัญหาแบบยั่งยืน เป้าหมาย แก้ที่ต้นเหตุเพื่อลดการเกิดซ้ำ ใช้ Five Why RCA แก้ที่ต้นเหตุ ไม่แก้ปลายเหตุ ติดตามหลังแก้ 30 60 90 วัน 6. การเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มงาน เป้าหมาย ลดการนัดซ่อมซ้ำ ประหยัดเวลาและความเครียด ใช้ Pre-Visit Checklist อะไหล่เครื่องมือครบก่อนออกงาน จัดเส้นทางเพื่อลดเวลาเดินทาง
สไลด์ถัดไปนะคะ เราจะมาพูดถึงไทม์ไลน์ลำดับขั้นตอนการทำงาน ตั้งแต่การวิเคราะห์ปัญหา เลือกเทคโนโลยี ไปจนถึงการพัฒนาระบบ เก็บข้อมูลที่ใช้งานง่ายสำหรับทุกฝ่าย 1. Google Drive 2. Google Sheets 3. Notion 4. Trello หรือ Asana 5. Google Form 6. QR Code 7. AI หรือ ChatGPT องค์กรที่จะได้ประโยชน์นะคะ 1. ลดต้นทุน เพิ่มความพึงพอใจให้กับลูกค้า 2. เพิ่มคุณภาพโครงการและภาพลักษณ์แบรนด์ 3. ช่วยผู้บริหารตัดสินใจจากข้อมูลจริง และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันขององค์กร 4. งานเป็นระบบไม่ตกหล่นลดความเครียด ช่างทำงานสะดวกขึ้น 5. สื่อสารลูกค้าได้เร็ว และมั่นใจในการประเมินงานได้แม่นยำและลดการซ้ำซ้อนของงาน บทสรุปนะคะ สรุป ระบบการจัดการข้อมูล บวกเทคโนโลยีที่ใช้งานง่าย ช่วยให้การบริการหลังการขายมีมาตรฐานสูง ลดต้นทุน เพิ่มความพอใจให้ลูกค้า และทำให้ทีมงานมีประสิทธิภาพสูงสุดในการลงทุนที่สร้างผลลัพธ์เชิงธุรกิจระยะยาวและยั่งยืน สรุปสุดท้าย พวกเราคือทีม After Sale Service นะคะ ซึ่งดูแลลูกค้าหลังขาย ประกอบไปด้วยคุณกัญญาพัฒน์ประสงค์สุข คุณกันพิชา โภคินนิรัติกุล และดิฉันนางสาววรวรันประสมทรัพย์ และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของงานบริการหลังการขายของเรานะคะ หวังว่าข้อมูลที่เรานำเสนอจะช่วยให้กระบวนการทำงานและมาตรฐานบริการของทีมเราชัดเจนขึ้น ขอบคุณค่ะ